เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้ หนี แล้วนะหนี หมอฟันใช่หนีหมอฟันนะครับผม วันนี้เสร็จเนี่ยก็หลังจากที่หนีหมอฟันเนี่ยก็รู้สึกว่าผมของเราเนี่ยเริ่มยาวนะฮะดูดิเห็นไหมเนี่ยผมบนหัวของผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยาวนะยาวแล้วก็เลยแบบมาร้านตัดผมหน่อยนะฮะแต่ดูเหมือนว่าก็นั่นฮะ ตามเดิมนะเหมือนพวกเขาทั้งตระกูลเนี่ยจะเป็นญาติกันนะทำหลายอาชีพเหลือเกิน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาหนีผู้ชายคนนี้ โอ้โหสูงเชียสูงใหญ่ เชียบ เราตัวอย่างเตี้ยเลยนะครับเพราะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า มองผมของฉันผู้ชายคนนี้ช่างตัดผมที่แย่ที่สุดเท่าที่เคย ให้ฉันช่วยคุณหนี โอเค แย่จริงดูสิทรงอะไร ทรงอะไรกัน นี่มันอ๋อ ทรง โอ้ ทรงทุเรียน มันจะบักๆนิดนึงนะ เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ รู้สึกว่าตอนที่เรา กดเดินแล้วมันหมุนด้วยเดี๋ยวตั้งค่าก่อน default follow classic ปรับเป็น classic เลย เอ้ยสุกี้คุงมาอีกแล้ว แต่เราต้องตายก่อนเพราะเราว่าเราเป็นบั๊กหรือเปล่า บอกหูเหมือนกันเด้อ บั๊กหรือไม่นะบั๊กจริงด้วยเราต้องตายก่อนโอเคไปกันเถอะทุกคน แน่นอนฮะนี่คือการเช็คอินนะฮะเช็คอินการมาถึงของนายมันม่วงก็คือต้องตายตอนด่านแรกเสมอนะครับผม ไปเราจะมาเริ่มกันใหม่ ผิดพลาด ได้ทุกเมื่อเริ่มใหม่ได้เสมอนะครับ อันนี้เนี่ยไอโปรแกรมอัดมันขึ้นอยู่ได้ โปรแกรมอัดในโทรศัพท์ก็เป็นไรไม่รู้อัดไปก็ไม่มีเสียง ต้องใช้ โปรแกรมอัดอันอื่นเลยเนี่ย เฮ้ย เจ็บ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  เอ้าโดนอะไรวะ อ้าว วิโดนฟางเหรอ ตายแล้วตัวกูแพ้หลายอย่างเหลือเกิน แพ้ยาสีฟันแพ้ฟาง เซฟก่อน ใช้ผมของหุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงขนสกปรกนี้ก็ฟางนั่นแหละไม่ใช่ขนหรอก สุกี้คุงไปกันเถอะ สวัสดีจ้าแม่หนูราพันเซล ขออนุญาตเดินบนผมของหนูนะ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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  นี่เวลาเดี๋ยวเราแฮก ไหน จะปล่อยให้สเปรย์ผมนั่นไปนะ อ๋อโอเคห้ามโดนสเปรย์ผม งั้นเราไปกันเลยดีกว่า โอ้โหนี่สเปรย์ผมหรือระเบิดปรมาณูเนี่ยมันใหญ่เหลือเกิน แค่นี้ง่ายๆคุณผู้ชมแหม ง่ายๆไม่โดนหรอก เจ็บนะ สวยงาม ไม่ผมของฉันผมของฉัน ผมมีอะไรให้คุณอ้าวอะไรวะ แล้วเนี่ย เข้าไม่ได้โอเคงั้นทางนี้แหละ ไป ติดแล้ววะ อ้าวเฮ้ยติดแล้ว คุณพี่ อ๋อมันมีลมตรงนั้นอยู่เหรอ ดูที่ไดร์เป่าผมยักษ์คุณอาจต้องกระโดดอ๋อกระโดดเอาโอเค ไม่ เนี่ยทีเงี้ยไอ้บั๊กกระโดดไม่ยอมทำงานแหม กูมีเจ็บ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 เออเออเออว้า ว้าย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  เออโอ้ยเรียบร้อย ยี่ น่ากลัว เหมือนเดอะซิมสันแต่ประหลาดกว่า การตายทุกครั้งนี่คือขาเราจะอยู่ในที่เดิมเสมอนะครับ เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยแต่งหน้ากันเร็วทุกคน เจ็บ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  เอาไปต่อ โอ้ทางนี้ยิ่งเล็ก เจ็บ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  เจ็บ แท้แดม เจ็บนี่มัน ขยับได้ด้วยเหรอ หรือว่าเราโง่ที่กระโดดไปโดนเองฟะ ไหนเราโง่ที่กระโดดไปโดนเองจริงด้วย โอเค บอกแล้วเนี่ยต้องมาตายด่านง่ายๆตลอดอะ ไม่เคยได้ดีในด่านง่ายๆหรอก ด่านบางด่านนะโคตรง่ายเลยให้เดินเฉยๆยังตายเลย นี่แหละครับผม เห็นไหมเป็นไง ความเก่งระดับเทพเจ้า เทพเจ้ามันม่วงเจ็บ เชฟ <laughs> โอ้เทพเจ้ามันม่วง มีใครจะศรัทธาท่านไหม เทพเจ้ามันม่วงไป เจอ โอ้เทพเจ้ามันม่วง อย่าเพิ่งท่านต้องอยู่ก่อน เออเนี่ยบักอยู่ดีดีดี ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอย่าอยู่เลย ไป เจ็บ เจ็บ เอาตรงนี้ก็ได้นี่หว่าโอ้โห กูไปโดดตรงนั้นตั้งนาน อูเม เจ็บ เข้าได้หรือไม่ไม่ได้งั้นเราต้องปีนขึ้น ติดนิสัยชอบการแวะ หาผมที่ถูกต้องบนหุ่น ชี้หายแล้ว เอาล่ะขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาใช่ถูกแน่นอน ไม่ถูกอย่าเชื่อผมนะ งั้นแสดงว่าไปซ้ายนี่คือถูกแน่นอน เชื่อผมสิ ไปซ้ายถูกชัวร์ ไปซ้าย เห็นไหมบอกแล้ว โอ้นี่ขนาดเจออันถูกแล้วเนี่ยยังตกเลย ขวาร้ายซ้ายดีให้เดาอันนี้ตรงกลางชัวร์ โอเค ซ้ายแหละเอ้ยไม่ใช่ดีขวาโอ้ตายแล้วแยกซ้ายขวาไม่ออกแล้วตาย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  ตรงกลาง What the fuck อ่ะไปต่อ ก็ซ้าย ซ้าย ขวา ตรงกลาง ให้เดาอันนี้น่าจะเป็น1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกสิ สุกี้คุงช็อตฟิลผมมากเลย แหมคุณกำลังนับเลขเลย นี่ทำอะไร โอเคให้ขึ้น ติดแหละ นี่ง่ายๆ เพิ่งพูดง่ายๆไปหยกตกซะละ ไม่ติดแล้ววะ เฮ้ยจึบ จึบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยได้ง่ายแค่นี้เองคุณพี่ อ๋ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย จึบจึบ จึบ จึบ จึบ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 จ้า เฮ้ยอะไรวะด่านง่ายแค่นี้มันค่าขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเกินไปแล้วเทพเจ้ามันม่วง ด่านยากเอ้ยไม่ใช่ด่านยากด่านง่ายแค่นี้ไม่เจ้าขึ้นไม่ได้หือ เนี่ยเห็นไหมแค่เนี้ย ขึ้นให้ได้สิ เนี่ยทางไปก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าตกมาเนี่ยจะฮามากเลย ดีไม่ตกไม่เอาความฮา เอ้ยไต่ได้ไต่ได้ไม่ได้ละ เฮ้ย เชฟ เอ้า วะ มึงยังวะ เทพเจ้ามันม่วง ไม่ได้แล้วเทพเจ้ามันม่วงเอ้ย เอ้ยนี่มันไอ้เหล็กมันบังเนี่ย เอ้า วะ เฮ้ย เฮ้ยด่านง่ายแค่นี้มันจะไป โอ้ย กูระเบื่อ เจ็บ เชฟ เชฟ อย่านะเชฟเนี่ยไอ้เหล็กมันบังอ่ะ โอเคเจ็บ เจ็บสุกี้คุง เอ้ยอะไรวะ จะผ่านไหมเนี่ย โอ้ เจ็บ เจ็บ ใจเย็น ถ้าเราใจเย็นละ เมื่อกี้ใจร้อนนะไม่ได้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 เราจะไม่โวยวายแล้วเราจะมีสติใจเย็นๆ ตั้งใจในการเดินผ่านด่านนี้นะครับ ทดสอบเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บแน่เป็นไงโบบอกแล้วต้องมีสติ นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะเล่นเกมหรือจะทำอะไร ต้องมีสติ นะครับ ไปทางไหนอย่าบอกนะสไลเดอร์ลงไป โอ้ไม่มันน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย ว้าว ไหนไหนไปไหนต่อ เร็วเข้าใช้ ให้หลบหนีไฟ ก็บอกตรงๆว่าให้ใช้ที่หลบไฟก็ได้อ่านว่าอะไรเชื่อฉันสิว่า barber ที่ดีที่สุดในเมืองคงจะแปลว่าเชื่อฉันสิฉันเป็นช่างตัดผมที่ดีที่สุดในเมือง โอ้ยแปลแต่ละอย่างต้องมาแปลเป็นไทยให้อีกรอบนึง ดูงงนะ ไปสูงสูงสูง ชึบชึบเพราะเราคือมันม่วง เทพเจ้ามันม่วงอึบอึบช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 ึบ ชึบชึบชึบ ชึบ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  ชึบชึบ ชึบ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 ฮัชฮัชชึบชึบชึบฮ่าฮ่าฮ่าไป What the fuck ไปไงอะทีเนี้ย โอ้ อ๋อโอเคมันไม่ได้ชนทีเดียวตายโอเคดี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  ประตูนั้นถูกล็อกไปแล้วให้ไปทางหน้าต่างนี้โอเคครับ ยังดีที่มีให้ฮิว อุ้ยสนิม เราแพ้สนิมนะ จำได้เลย ไอ้ด่านที่แล้วแล้วนี่โดนสนิมตายตลอด ไหน เดินข้ามบนเสาอย่างระมัดระวังโอเคขอบคุณนะที่เตือน ก็เขาเพิ่งเตือนหยกๆอะว่าให้ระวังอะแม่เราไม่ระวังเลยวะ ฮะนายมันม่วง เราวะ เอ๊บอกให้ระวังไง อุเม เอ้าตุ๊กกูจะไปยังไงเลยนะฮะ ฮะนายมันม่วง นายต้องระวังตัวมากกว่านี้อ๋อหรือว่าตรงนี้วะ โอเคเอาตรงนี้แหละ ค่อยๆเดินนะ เอ้า เหยียบไม่ได้มึงก็ไม่บอกเนาะมึงบอกให้แค่กูขึ้นสายไฟ อีเวง โอ้ไม่ผ่านหรอกวะเนี่ย อุ้ยสุกี้คงตกเหมือนเราเลย นายมันม่วง นายจะเรียนรู้จากความผิดพลาดหลายรอบนี้หรือไม่ฮะ ถ้าว่านายไม่เรียนรู้หรอก เอาล่ะสุกี้คงเราให้นายไปก่อน โอเคทางนี้ไม่ได้เราต้องไปทางนั้น จริงกูเดินด้านล่างก็ได้นะ <laughs> ไม่ผ่านหรอกวันเนี้ย ด่าทาแล้วเนี่ย มาตกมาตายไอ้ด่านที่แม่งต้องเดินแบบทางเล็กๆอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไร ไอ้โดดจีชัดนี่ไม่เท่าไหร่นะ พอมาเดินไอ้ตรงเป็นที่ด่านที่แม่งต้องเดินแบบเส้นทางเล็กเงี้ยแม่งลำบาก เฮ้ย ไม่ไรและยากลำบากกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วคุณเพ่ เราต้องผ่านไปให้ได้ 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 เราอะไร ได้ ไม่นายถึงไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนี้นายมันม่วงสุกี้คุงเขาไปนู่นแล้ว ไม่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  ไม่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  ฮู้ ที่ผมเงียบไม่ใช่เพราะอะไรนะผมกำลัง ตั้งสมาธิอยู่ อย่านะ อย่าตก มึงจะถึงอยู่แล้ว ถ้ามึงตกในเรื่องใหญ่ เข้าใจบอ นายมันม่วง โอเคเรียบร้อยไป เราจะไม่รอสุกี้คุงเพราะว่าสุกี้คุงไม่รอเรา ไปด้วยเลย เจ็บเจ็บ ไม่ คอขาด ชิ้นส่วนกระจาย บอกเลยนี่เซียนเป็นไงรวดเร็ว ดังสายฟ้า เจ็บ ฮ่าฮ่า ต้องการโกนหนวดหรือไม่ไม่นะไม่มีหนวดผมก็ไม่มีมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย หัวอย่างโล้นเลย อ้าวโดนนิดนึงก็ไม่ได้เหรอ เนี่ยแพ้เหล็กนะแพ้สนิมมาแพ้เหล็กต่อ เจ็บเชฟ อ่าฮ่า ทางนี้สินะเอาไม่ใช่ทางหนีไฟ อะไรโดดลงไปอ่ะ ฮู้ อ๋อ แล้วด้าคืออะไร ดาราด้าด้าด้าเขาจะว่าแล้ว สงสัยด้านล่างเป็นแชมพู เนี่ยแม่เนี่ยเราโดนแชมพูเราแพ้แชมพูแพ้ทุกอย่างเลยนะมันม่วงไม่แข็งแกร่งเลย อ้าวคุณมาเริ่มตรงนี้วะอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นี่ เฮ้ยกูต้องคอยปัดไอ้เกม screen recorder ตลอดเลยมันเป็นไรวะ เฮ้ย โปรแกรมอัดเสียงในเครื่องอัดไปเสียงก็ไม่มีอีก จะบ้าตาย โอเคเราเริ่มจากตรงนี้ เมื่อกี้กูทำได้วะ เฮ้ย กลายเป็นมันม่วงสับ เชฟ โอเคงั้นค่อยๆ โอเค ค่อยๆ แต่ดำก็จะมีความยากของมันนะครับ แต่นี้เราไม่จัดลำดับว่ายากเราแค่ ประมาท เราแค่ต้องใจเย็น นะครับเราจะเล่นสักกี่รอบก็ได้นะฮะ เป็นร้อยรอบยังได้เลยเราต้องใจเย็น นะครับคอยมอง แล้วก็เล็งให้ถูก แค่นั้นเอง ทำไมกูไม่กดปุ่มกระโดดวะ ชอบเผลอเลอไปกดตรงที่มันไม่ใช่ปุ่มกระโดดตลอดเลย บอกจะปรับหลายคลิปแล้วทำไมกูไม่ปรับสักที อย่างนี้แหละ เออ นี่มันไอ้นั่นหน่อย ให้เดา เดินกล่องแม่งเลย เออ ง่ายๆดี แต่เดินแบบนี้เจอหน้าเรียบร้อยไป อะไร ให้มันหนีไปให้พ้นจากที่นี่ ก็ให้เราหนีอะใช่ไหม ไป วิ่ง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  แล้วก็หนีใช่ไหม แสดงว่าใกล้จบแล้ว เย่เย่เย่ นั่นไง เย่จบแล้ว เซฟก่อน เดี๋ยวตาย แหมจบได้สักทีนะครับ ยินดีด้วยผู้ชนะ โอเคครับ ไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่นะ คะแนนความหัวร้อนก็ให้ 5 ดาวก็ให้ประมาณ 1.5 เอ้ย 1.5 แล้วกัน คะแนนความหัวร้อนนะ ไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปของนายมันม่วงคนนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe นะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้กับนายมันม่วงคนนี้อย่างมากเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เห็นไหมเนี่ย สุกี้คุงบ๊ายบายดีเยี่ยมมากนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปกับสุกี้คุงเลย ไปแล้วจ้า เจอกันจ้า ฮิฮิ